สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง AfterTheMatch นะครับ ประจำวันเสาร์ที่ 4 ธันวาคม 2564 นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยหลังเกมนะครับ ผมก็ เป็นการพ่ายแพ้ที่ผมก็ ค่อนข้างที่จะแบบ ก็ถือว่า มันก็เป็นสิ่งที่แฟร์กับทางเวสต์แฮมนะครับผม เพราะว่า ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยต้องยอมรับว่าเวสต์แฮมเขา ค่อนข้างที่จะแบบว่าเล่นค่อนข้างดีแล้วมีความขยันนะครับผมคือ มุ่งมั่นนะครับผมมุ่งมั่นกว่าทีมเชลซีเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็ไอ้ลูกยิงประตูชัยของมาซูอากูเนี่ยมัน คือ มันเกินความคาดหมายก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่า มันเป็นจังหวะที่ ไม่มีใครคาดคิดนะครับผมฟุตบอลมันก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับผมเพราะว่ามันจะมี จังหวะที่ไม่ค่อยคาดคิดถึงมาก่อนอะไรเงี้ยมันก็จะเกิดขึ้นเสมอนะครับผมนานๆครั้งจะเกิดขึ้นทีนะครับผม แต่รูปเกมเนี่ยครึ่งแรกเชลซีสมควรชนะแต่ครึ่งหลังเนี่ย มันคือหนังคนละม้วนนะครับผมที่ หลังจากไคฮาแวร์ตซ์ ออกจากสนามไปอ่ะคือเจ็บแล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวเข้ามาเนี่ย ความวูบวาบนะครับผมความวูบวาบของเกมอ่ะมันหายไปนะครับผมตัวที่จะโฉบ เวลาเปิดบอลไปข้างหน้าแล้วตัวโฉบเก็บบอลอะไรเงี้ยมันหายไปมิติตรงนั้นซึ่ง ลูคาคูลงมามันไม่ได้ทำอะไรตรงนั้นนะครับผม จะว่าอะไรเขาไหมผมไม่ค่อยว่าเขานะสำหรับโรเมลูลูคาคูเพราะว่า ก็อย่างที่ทราบเขาว่าเขายังไม่เต็มร้อยนะครับผมแล้วก็ ลงมาเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปนะครับผมการขาดไคฮาแวร์ตซ์ไปเนี่ย ผมมองว่า ส่งผลระดับหนึ่งเลยนะครับผมในการ เล่นลูกฉาบฉวยอ่ะในการชิงจังหวะกับกองหลังนะครับผมเวลาเชลซีเปิดไปข้างหน้าเห็นได้ชัดครับว่าเชลซีประมาณจะใช้ ลักษณะเล่นบอลยาวซะมากกว่านะครับผมอย่างในครึ่งแรกเนี่ย จุดเปลี่ยนก็คือไอ้ลูกที่เสียจุดโทษให้กับเวสต์แฮมนั่นแหละครับนะในช่วงนาที 40อ่ะ ถึงแม้เราจะมาได้ประตู 2-1 ก่อนจบครึ่งแรกก็ตามแต่กลายเป็นว่าโมเมนตัมช่วงนั้นอ่ะ มันหายไปอ่ะนะครับผมพอลงมาเล่นในครึ่งหลังเนี่ยมันบอกได้ว่าเชลซีมัน drop ไปเองอ่ะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอาการล้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมแต่คือ ความเข้มข้นของเกมอ่ะเชลซีมันลดลงไปนะครับผมเวสต์แฮมกลายเป็นว่าเวสต์แฮมเนี่ยเขาทุ่มเทมากกว่านะครับผมนะทำได้ดีกว่า นะครับไล่บีบจนได้ประตู 2-2 อ่ะครึ่งแรกเชลซีขึ้นนำไปก่อนมาจากเตียโกซิลวาเป็นลูกเตะมุมเข้ามานะครับผมแล้วก็โหม่งเข้าไปโหม่งกดลงพื้นเข้าไปนะสำหรับเตียโกซิลวาณโมเมนต์ตรงนั้นนะครับก่อนที่จะมาเสียจุดโทษอ่ะ ทุกอย่างเชลซีมันครองเกมได้หมดนะครับผมเวสต์แฮม พยายามจะเอาประตูคืนแต่ว่าเชลซีครองเกมได้ตลอดนะครับผมมันเป็นโมเมนตัมที่เชลซีเหนือกว่าทุกๆอย่างเรื่องทั้งเรื่องสกอร์ทั้งฟอร์มการเล่นนะครับผมณช่วงเวลานั้นนะครับก่อนที่จะมาเสียจุดโทษนะครับผมให้กับเจอราร์ดโบเว่นที่ เป็นการส่งคืนอีกแล้วนะครับผมจอร์จินโญ่ส่งคืนแล้วเมนดี้ นะครับผมไม่เคลียร์ให้มันขาดไปคือจับบอลก็ คือ ต้องจับบอลอ่ะแล้วโบเว่นต้องชมเขาอ่ะไล่กดดันได้ดีนะครับผมจนเมนดี้เสียบอลแล้วไปทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษตัวเองนะครับผมก็เสียจุดโทษไปแล้วก็ โดนลานซินี่ยิงตีเสมอ 1-1 นะครับผมแต่ว่า มันมาได้ประตู 2-1 นะครับผมจาก เมสันเมาส์นะเป็นการเปิด สวยนะครับเปิดได้ดีมากแล้วก็เมสันเมาส์เนี่ยไม่รอบอลไม่จับบอลลงแล้วคือกะจังหวะเน้นๆแล้วก็ยิง แปด้วยหน้าเท้าเข้าเสาแรกเข้าไปนะครับผม 2-1 ณเวลานั้น ก่อนที่จะถึงช่วงทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งแรก โอเคครับเริ่มกลับมาแบบเชลซีเริ่มกลับมาได้ แต่ก็มาเสียคายฮาวเวสไปในช่วง ท้ายครึ่งแรกนะครับผมก็จบคือปานกหวีดจบครึ่งแรกไปเนี่ยเชลซีต้องเปลี่ยนตัวเอาลูคาคูลงมา และกลายเป็นว่า ไอ้ลูกตีเสมอ 2-2 ของเจอราร์ดโบเว่นเนี่ย มันเป็นจังหวะที่อาจจะกักกักกันระหว่างมาร์กอสอลองโซกับรูดิเกอร์ที่ไปกักกักกันพอลูก 2-2 ปุ๊บ หลายๆคนก็มองว่าเชลซีคง แบบ เก็บ1แต้มนี้ก็ล้ำค่านะครับผมมองอย่างนั้นนะเก็บ1แต้มก็ล้ำค่าแล้วครับ นะ เปลี่ยนเอาคาคิมเซียดแล้วก็เอาคารามาสานโรดอยลงมาเอาภูริสิตเข้ามาแทนมาร์กอสอลองโซ มันเห็นได้ชัดว่าพอโยกโอดอยไปเล่นวิงแบ็กซ้ายแทนตรงอลองโซตรงนั้นน่ะ เกมรับเราหลวมไปเลยครับ มุมมองในเรื่องของเกมรับนะเปลี่ยนเหมือนเกมรับไปเลยครับคือ มีหลายจังหวะที่ทาง เวสต์แฮมเขาบุกขึ้นมาทางกราบขวาของเขาอ่ะนะครับผมคือหลุดหลายทีแล้วก็ เรื่องสรีระด้วยนะครับผมมีหลายจังหวะที่โอดอยถึงบอลก่อนแต่เสียเหลี่ยมบอลให้กับทางเวสต์แฮม นะครับผมก็เกือบเสียประตูนะครับผมจน คือเขาเปลี่ยนนะครับผมเอา มาซัวกูลงมานะครับผมนะก็คือเปลี่ยนตอนเบนจอห์นสันอ่ะในช่วงครึ่งแรกแล้วนะครับผมแต่ว่าก็คือเหมือนตอน หลังจากนั้นเนี่ยเกมก็ไม่ได้มีอะไรนะครับผมคือมาซัวกูไม่ได้มีแบบบทบาทอะไรชัดเจนขนาดนั้นจน มาถึงนาที 87อ่ะที่เชลซีเสียประตู 3-2 อ่ะคือเป็นจังหวะที่ความขยันของอันโตนิโอแล้วแบบพยายามหลอกล่อให้แบบจะขึ้นไม่ขึ้นแล้วก็มาโซกูคือผมเชื่อว่าตัวนักเตะเองมันแบบ มันก็ไม่ได้ถือว่าตั้งใจจะยิงอะไรขนาดนั้นแต่คือลูกบอลวิถีบอลมันเป๊ะพอดีอ่ะนะครับผมมัน บอลมันส่ายแล้วมันเสียบเสาแรกพอดีเมนดี้ โถมตัวไปเสาไกลแล้วนะครับผมแล้วจะกลับมาที่เสาแรกมันก็ ไม่ทันแล้วนะครับผมปัดไม่พ้นแล้วก็โดนยิงอย่างนั้นไปนะครับผมกลายเป็นว่าเวสต์แฮมนำกลับมานำแทน3-2เฉยเลยนะครับ และหลังจากนั้นเชลซีก็พยายามบุกใส่แต่ก็เสียบอลนะครับผมแล้วก็ทำเกมไม่ค่อยได้แล้วก็เวสต์แฮมเขาขยันช่วยกันดีด้วยนะครับผมก็ต้องชื่นชมเขาด้วยนะครับสำหรับเวสต์แฮม คือในครึ่งแรกเนี่ย มันมองว่าแบบผมมองไม่ได้มองไม่เห็นเลยว่าเวสต์แฮมจะเก็บ3คะแนนได้อะ แต่กลายเป็นว่าพอครึ่งหลังปุ๊บเห็นวิธีการเล่นเห็นความใจสู้ของเขาอะ passion ของเขาอะ ก็สมควรครับที่เขาจะเก็บ3คะแนนแต้มหนึ่งมันไม่แฟร์กับเขาด้วยซ้ำนะครับผมแต่กลายเป็นว่าเขาได้3คะแนนไปเนี่ยก็ถือว่าแฟร์สำหรับเขาแล้วก็ มันก็ต้อง โทษเชลซีเองที่ ทำแบบนี้เองอ่ะคือแพ้ในเกมนี้ก็ต้อง โทษตัวนักเตะเองอ่ะนะครับผมที่ เรื่อง passion เรื่องความทุ่มเทเนี่ยเราใส่ไม่เต็มที่เองนะครับผมแล้วก็เรื่องอาการบาดเจ็บอะไรด้วยมันก็ส่งผลไปด้วยนะครับผมเห็นได้ชัดในเกมเนี่ยเชลซี ใช่ครับว่าตั้งใจอยากจะทำประตูอยากจะเก็บชัยชนะแต่ว่ามันไม่สุดจริงๆอ่ะมันไม่เหมือนเวสต์แฮมที่ เขามีทั้ง passion แล้วก็ความตั้งใจเล่นนะครับผมไม่เสียสมาธิอะไรเท่าไหร่นะครับพอเชลซีเสีย ลูกตีเสมอ 2-2 เห็นได้ชัดว่าเชลซีแบบ พยายามตั้งใจจะบุกแต่มันไม่ใช่เชลซีในแบบที่ เชลซีเจอยูเว่เชลซีตอนเจอกับเลสเตอร์ความเป็นเชลซีมันหายไปเลยนะครับผมที่ความแน่นอนความ smooth นะครับเล่นเกมรับแบบดีเนียนนะครับผม มันหายไปในช่วงครึ่งแรกเนี่ยเตียโก้ซิลวาพลาดแต่พลาด2จังหวะก็จริงนะครับแต่ว่าเขาก็ทดแทนกับประตูกับลูกที่สกัดบนเส้นนะครับผมในครึ่งแรกมันก็หักล้างกันไปนะครับผมก็โทษเขาไม่ได้นะครับเพราะว่า พอสุดท้ายแล้วในครึ่งหลังก็ เหมือนเกมรับเราก็แย่กันไปนะครับผมรับไม่เนียนนะครับเล่นกันแบบ เกรงแล้ว ความมั่นใจมันหายไปรวมถึงเอ็ดวาร์เมนดี้ก็เสียความมั่นใจไปเล็กน้อยด้วยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนะครับก็ เป็นที่น่าเสียดายที่เชลซีก็แพ้ไปจบเกมไปก็แพ้ไป 3-2 นะครับผมก็ จนถึงที่ผมอัดเทปเนี่ยก็คือแมนซิตี้เขาจบไปแล้วนะครับผมคือผมมาอัดหลังจากนั้นก็คือ ทั้ง2ทีมทั้งลิเวอร์พูลทั้งแมนซิตี้เก็บชัยชนะเหนือคู่แข่งได้หมดนะครับผมแล้วก็ กลายเป็นว่า เชลซีก็หล่นมาอยู่อันดับ3นะครับผมตามแมนซิตี้2ตามลิเวอร์พูล1นะครับ ก็ตามนั้นไปนะครับผมเชลซีร่วงมาอยู่อันดับ3แล้วก็นำอันดับ4อย่างเวสต์แฮมที่เราเจอวันนี้อยู่6คะแนนนะครับ โอเคนะครับผมก็หลังจากนี้ผมมองว่า โฟกัสไปที่การรักษาอันดับแล้วกันนะครับผมให้อยู่ในหัวตาราง นะครับ นะ อย่าเพิ่งไปมองว่า ตัวเราเองจะไปลุ้นแชมป์กับทาง2ทีมนั้นนะครับถึงแม้คะแนนมันจะไม่ห่างก็จริงแต่ ต้องยอมรับนะครับว่า คุณภาพนักเตะเราเป็นรองนะครับ รูปแบบการเล่นหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ คือตัวจริงกับตัวสำรองเชลซีมันห่างกันเกินไปนะครับผมแล้วก็ เรื่องโปรแกรมชุกแบบนี้ และเรื่องความกดดันเนี่ยคือเหมือนเชลซีจะค่อนข้างที่จะรับมือ มันไม่ stable นะครับผมมันไม่สม่ำเสมอบอกไม่ถูกนะครับบางนัดดีบางนัด3วันดี4วันไข้ประมาณเนี้ยนะครับผมคือ มันไม่นิ่งพอนะครับผมก็ต้องยอมรับตรงนั้นแล้วก็หวังว่า หลังจากเนี้ยนักเตะเชลซีน่าจะรู้ตัวเองนะครับผมว่า ไอสิ่งที่ตัวเองผิดพลาดไปมันคืออะไรนะครับผมเกมที่ผ่านมาตั้งแต่เกมกับแมนยูวัตฟอร์ดจนมาถึงเวสต์แฮมเนี่ย ก็น่าจะรู้นะครับว่า สิ่งที่ตัวเองพลาดไปคืออะไร นะครับแล้วก็ความสามารถต่างๆของนักเตะนะครับผมก็ ต้องยอมรับว่าเราเป็นรองอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เราก็ไม่มีนักเตะที่จะ พลิกเกมลงมาแล้วทำประตูแล้วก็คือแบบทำให้เชลซีเก็บชัยชนะได้นะครับอย่างลิเวอร์พูลที่เจอกับวูฟไปเมื่อช่วง4 ทุ่มนะครับ ก็คือดีวอกโอริกี้ก็ยิงให้กับลิเวอร์พูลได้เฉยเลยอะไรประมาณเนี้ยนะครับ มันเป็นจังหวะจริงๆนะครับผมที่วูฟ ตัวที่ประกบโมซาร่าเขาบาดเจ็บแล้วออกไปแค่ใช้แค่ช่วงเวลาแค่ 2-3 นาทีเท่านั้นเองนะครับกลายเป็นว่าลิเวอร์พูลฉวยโอกาสตรงนั้นแล้วก็ทำประตูได้นะครับส่วนแมนซิตี้ก็ไม่ต้องห่วงครับเขาเล่นตามฟอร์มถึงแม้ครึ่งหลังอาจจะดู drop ไปนะครับโดนวัตฟอร์ดยิงมาลูกนึงแต่ก็ ดีพอที่จะเก็บ3คะแนนแล้วก็ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงนะครับ ก็หลังจากนี้ก็น่าจะขับเคี่ยว2ทีมนะครับผมเชลซีผมมองว่า ถ้า เดือนธันวามกราเนี่ย ฟอร์มยังอย่างเงี้ยอยู่อะยังแกว่งๆยังไงผมคิดว่ายังไงเชลซีก็คงไม่ไปถึงกระทั่งว่าต้องไปลุ้นเบียดแชมป์กับเขาจนถึงนัดสุดท้ายผมว่ามองอย่างนั้นไม่ได้ครับ เราแค่เกาะกลุ่มไปเฉยๆจะมองอย่างนั้นแล้วก็คืออ่ะเหลือ 4-5 นัดสุดท้ายแล้วแบบคะแนนบี้อย่างเงี้ยอ่ะโอเคเราค่อยไล่กับเขา เพราะว่าระหว่างฤดูกาลเนี่ยนะครับเดือนมกราคมเชลซีโปรแกรมหนักมากนะครับเจอทั้งซิตี้ทั้งลิเวอร์พูลทั้งสเปอร์เลยนะครับในเดือนมกราคม นะครับแล้วก็เดี๋ยวมีสโมสรโลกอีก โปรแกรมมันชุกมากนะครับ นะ ในช่วงเดือนมกรากับเดือนกุมภาเนี่ยธันวาเนี่ยมันเลยเป็นเกมที่เชลซีต้องแบบ โฟกัสแล้วก็ต้องพาตัวเองให้กลับมาให้ได้อะต้องเก็บชัยชนะต่อเนื่องให้ได้นะครับผมมันต้องอยู่ในเส้นทางอย่างนั้นก่อนมันถึงจะบอกได้ว่า เชลซีมันยังดีพอที่จะไปเบียดลุ้นแชมป์กับเขา นะครับตอนเนี้ย ตัวหลักเราก็เจ็บหลายคนคายฮาแวร์ตซ์เจ็บไปอีกคนนึงอีกมาร์กอส อลองโซก็เจ็บอีกเจ็บหลังนะครับผมทูเคิลเขาพูดหลังเกม คายฮาแวร์ตซ์เจ็บหนักเหมือนกันนะครับต้องรอดูอาการเลยนะว่าจะ ลงเล่นได้ในสัปดาห์หน้าหรือเปล่าที่จะเจอกับลีดส์นะครับ คือกลางสัปดาห์ผมว่าคงไม่พร้อมนะครับผมก็ต้องดูอีกทีว่าเขาจะฟิตพอหรือเปล่านะครับ นะ คือ ผมเข้าใจว่าทูเคิลแบบอยากจะลองพวกโอดอยหรือพูลิซิต ลงมาเล่นวิงแบ็คขวาหรือวิงแบ็คซ้ายแต่ผมมองว่า นักเตะเหล่านั้นอ่ะเขาเป็นเกมรุกอ่ะเหลี่ยมเกมรับเขาไม่เก่งนะครับผมเขา เวลา คืออลองโซถึงแม้เขาจะดูไม่ดีเท่าชิเวลก็จริงแต่ เขายังเป็นกองหลังอ่ะยังเป็นแบ็คอะไรเงี้ยคือเขายังมีเหลี่ยมเกมรับที่จะรับมือคู่แข่งได้บ้างถึงแม้ speed เขาจะไม่ค่อยมีจะตามตัวรุกเร็วๆไม่ค่อยได้แต่ คือเขายังพอมีเหลี่ยมเกมรับในการสกัดบอลอะไรประมาณนี้แล้วยังพอที่จะรับมือได้แต่ โอดอยกับพูลิสิตเนี่ย โอเคมันพอเล่นได้ก็จริงแต่เวลาเล่นเกมรับอะเหลี่ยมเกมรับเขาไม่ค่อยดีนะครับผมนะครับสำหรับนักเตะสองคนนี้คือประโยชน์เขาคือเล่นตัวบนซะมากกว่านะครับผมอย่างโอดอยอย่างเงี้ยเล่นตัวบนอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมก็ต้องบอกอย่างนึงนะครับว่าลูคาคูเนี่ยถ้า อยากจะให้เขาเล่นดีเนี่ย มันต้องคายฮาแวร์ตซ์กับเมสันเมาส์ลงอ่ะคนใดคนหนึ่งหรือติโมแวร์เนอร์ลงกับเขาร่วมกันนะครับมันถึงจะออกมาได้ดีกว่าเพราะว่า ลูคาคูไม่ได้เป็นกองหน้าที่เวลาเล่นแล้วจะมาเชื่อมกับเพื่อนคือพอเขาพิงแล้วเขา ทำชิ่งกับเพื่อนได้นั่นใช่ครับแต่พอเวลาเล่นลูกจังหวะอย่างคายฮาแวร์ตซ์ลูกโฉบอะไรแบบเนี้ยลูกหวือหวาอะไรแบบเนี้ยนะครับผมคือเขาทำไม่ได้ นะครับผมลูคาคูเขายืนค้ำได้ยืนจบสกอร์อะไรเงี้ยโอเคได้นะครับแต่ จะมาให้หาพื้นที่มาเล่นทางซ้ายขวาแล้วมาเชื่อมบอลกับเพื่อนแล้วก็อะไรอย่างต่างๆเหล่านี้ มันทำไม่ได้ครับนะครับผมนี่คือการใช้ประโยชน์ของลูคาคูผมมองอย่างเงี้ยนะครับผมคือถ้าเขาลงมาปุ๊บมันต้องมีคายฮาแวร์ตซ์หรือติโมแวร์เนอร์คนใดสักคนหนึ่งลงร่วมกับเขาอ่ะ นะครับไม่ใช่จะใช้เมสันเมาส์หรือซีเยตอะไรแบบเนี้ยนะครับ นอกจากว่าเจอ คู่แข่งที่เป็นรองจริงๆอย่างเงี้ยนะครับผมไม่ใช่เจอเกมอย่างกับเวสต์แฮมอย่างเงี้ยไม่ใช่ครับเกมอย่างเงี้ยนะครับผมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไง ดูกันต่อไปแล้วกันนะครับคือผมก็มองว่ายังอย่าไปพึ่งแบบโหจะมองไปลุ้นแชมป์กับเขานะครับผมว่ามอง ไปทีละ step แล้วกันนะครับผมมันก็จะเป็นการเตือนสติ กับนักเตะเชลซีแล้วก็แฟนบอลส่วนหนึ่งด้วยนะครับที่ จะมองว่าเป็นม้าตัวยงตัวใหญ่แล้วก็แล้วแต่ผมก็ไม่ได้มองตรงนั้นเลยนะครับผมมองจนจบฤดูกาลนะครับผมว่าเชลซีผลงานเป็นยังไงในระหว่างฤดูกาลคือมันอยู่ที่ นักเตะเชลซีจะรักษาฟอร์ม ได้ดีแค่ไหนอ่ะความคงเส้นคงวามันสำคัญมากนะครับในระหว่างฤดูกาลนะครับผมนะก็โอเคไปดูรายชื่อที่ทูเคิลเขาส่งมาแล้วก็เมนดี้พวกสาวโตครับแนวรับก็คริสเตนเซนซิลวารูดิเกอร์นะครับวิงแบ็คขวาลิสเจมวิงแบ็คซ้ายลองโซ่ตรงกลางจอร์จินโญ่กับลอฟตัชชีนะครับส่วนแนวรุกซีเยตกับเมสันเมาส์แล้วก็หน้าเป้าเป็นคายฮาเวสนะเป็น false nine ตัวสำรองใช้ก็มี ลูคาคูนะครับแทนฮาเวสพูลิสิตแทนอลองโซแล้วก็โอดอยแทนฮาคิมซีเยตนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนสถิตินะครับก็ไปดูกันนะครับผมก็อย่างที่เห็นนะครับโอกาสยิง19เข้ากรอบ7นะครับผมสัมผัสบอลไป759ผ่านบอลไป588ครั้งนะครับ ก็ครองบอลเยอะแต่ก็อย่างที่เห็นนะครับผมคือ มัน ขาดความ ฉาบฉวยไปหน่อยนะครับผมวันนี้เจอกับเวสต์แฮมชัดเจนในครึ่งแรกที่มีคายฮาวเวสมันแบบ มันได้ลุ้นอ่ะแต่พอครึ่งหลังกลายเป็นลูคาคู มันขาดมิติไปอ่ะนะครับผมมันต้องเปิดเข้าไปแล้วก็ มันทำแบบมันให้เวสต์แฮมต้องเคลียร์บอลมาเยอะมากนะครับ รับมือได้แล้วก็เชลซีก็เสียกันง่ายพอเวลา เวสต์แฮมลุกขึ้นมาเนี่ยมันอันตรายนะครับผมมันไม่เหมือนเชลซีที่ ความอันตรายมันแบบ มันน้อยเกินไปนะครับผมก็ต้องไปปรับกันอีกเยอะนะครับผมว่าหลังจากนี้ก็คือเกมกลางสัปดาห์เจอกับเซนิตเซนนะครับปีเตอร์สเบิร์ก นะครับผมเตะวันพุธเลยนะครับคืนวันพุธนะครับผมนะก็ช่วงเวลาเนี้ยไปพักแล้วก็ไปดูว่านักเตะที่เจ็บไปอย่างกองเต้นะครับผมพร้อมหรือยังนะครับผมอาการดีขึ้นบ้างหรือเปล่าหรือโควาซิชอะไรเงี้ยนะครับผมว่าจะกลับมาช่วยทีมได้เร็วขนาดไหนนะครับผมมันต้องรอ2คนเนี้ย ก็หวังว่าเกมโปรแกรมหนักๆที่เจอกันในช่วงเดือนมกราคมหวังว่า2คนเนี้ยจะมีบทบาทสักทีนะครับผมมันจะได้ โล่งหน่อยนะครับผมมันจะได้แบบสบายใจนิดนึงในแดนกลางของเชลซีนะครับคือแผนของทูเคิลเนี่ย แดนกลางสำคัญมากนะครับผมมองเลยนะครับผมนะ ถ้ากองกลางทำเกมได้ smooth รับบอลแล้วก็เชื่อมเกมได้จากหลังไปหน้า มันก็จะทำให้แบบว่าไม่ต้องกังวลอะไรมากนะครับผมมีตัวที่คอยที่จะเป็นปราการก่อนที่จะไปถึงแนวรับ3คนนะครับผมก็ มันก็สบายใจกว่าเยอะนะครับผมเกมรับจะได้ไม่ต้องรับมือเยอะมากจนเกินไปนะครับผมก็โอเคไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้ move on มองกันต่อไป นะครับผมก็มองว่าเชลซียังไม่ถึงกระทั่งแบบไป เบียดแย่งแชมป์กับทางลิเวอร์พูลกับทางแมนซิตี้นะครับผมก็ยังมองจุดยืนเดิมนะครับผมที่ เราลดช่องว่างเนี่ยแล้วก็แข่งขันกับเขาไปแต่ว่าเราไม่ได้ถึงว่าถ้าว่าเราเป็นตัวเต็งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็มองอย่างนั้นนะครับผมก็ เชียร์กันต่อไปให้กำลังใจกันต่อไปนะสำหรับเชลซีในซีซั่นนี้ครับยังไงก่อนจากไปนะฝากกด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้เนี่ยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กๆช่องนี้ครับในเกมเนี่ยผมมองว่าซีเยนเล่น ไม่เลวร้ายเลยนะครับเล่นค่อนข้างดีนะครับผมแต่ว่า ก็อย่างที่เห็นนะครับผมคือเชลซีมันขาดมิติไปจริงๆในเรื่องฉาบฉวยของคายฮาวเวิร์ตแล้วก็ เวสต์แฮมเขาขยันกว่าเราด้วยนะครับผม passion ของเขาอ่ะความไม่ยอมแพ้นะครับมีมากกว่าเชลซีนะครับผมก็ต้องยกเครดิตให้กับเขาด้วยนะครับสำหรับทางลูกทีมของเดวิดมอยส์นะครับผมก็โอเคไว้ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับช่วง AfterTheMatch นะครับผมสำหรับวันนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ